ผู้บ่เคยได้
เฮาบ่เคยได้ว่าเนาะเคยเฮ็ดสักแนวนี้เนาะ
นี่เคยวัดผู้เคยวัดไม้ผู้บ่เคยวัดหักบรรลุแล้วอ้อมหมดเลย
อืม อืม
จังนั้นก็ใส่หมวกไป
อันนี้บ้านอิหยังก่อน
วันน้ำปวกเหรอ
อันนี้แม่นนาปวกบ่อีหล่ะแม่นบ่บ๊ายบายให้อ้ายแหน่
โรงเรียนเงินเราประถมบ้านนาปวก
ไป ทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีอย่างเป็นทางการครับทุกคนครับ เปิดคลิปครับโรงเรียนบ้านนาปวกครับทุกคนครับเรียนประถมสมบูรณ์บ้านนาปวกครับ แต่ว่าเฮาบ่ได้เข้าบ้านนาปวกนะครับเฮาก็แค่ขี่ขับรถมาผ่านซื่อๆครับมาจากคลิปที่แล้วครับคลิปก่อนหน้านี้ก็คือ มาจากบ้านกวนตันครับทุกคนครับ มาจากบ้านกวนตันเฮาสิเข้าไปบ้าน โพนเหล็กครับทุกคนครับเฮาต้องขึ้นเฮ้ยมันถนนใหญ่หรือยังนี่พี่
ยัง
ไปลุยกันไปยาวๆบัดนี้เริ่มมีกำลังใจขึ้นมาแล้ว
กาบ่
มาฮอดเพิ่นซักข้าวพอดีครับทุกคนครับก็เลยแวะมาถามมาเล่นเบิ่งครับทุกคนครับไอ้หิบเพิ่นพาแวะ ไปเบิ่งไปเบิ่งไปเบิ่งเร็วผู้บ่าวผู้สาวซักข้าว โอ้อันนี้คือโอ้ซักแล้วก็
ซักแล้วก็ลบ
ลบบ่ยอดแล้วก็ลบบ่โอ้ลบเอาสีเลย เอาไม้ขาดถูๆลบลงจังซี่เลยเนาะ
บ่แซ่บฝนตกมันก็กระเด็นออก
อ๋อมันกระเด็นออก งามแล้วบัดนี้ขี้ฝุ่นผ่านพอดี ผ่านไฟพอดี ได้หยังได้หยังดอกไม้บ่ใส่เบิ่งดูดอกอิหยังฮะ เบิ่งดู โอ้งามเว้ยเฮ้ยโอ้แต่น้อยๆผมก็เคยเล่นคือกันนะครับนี่ มาถอดดอกหญ้าคาครับทุกคนครับ โอ้คือได้หลายแท้ โอ้ใส่เบิ่งใส่เบิ่งดู ใส่เบิ่งดู อาด อาดหญ้าคา มันบ่คันบ่อีหล่าเอ้ยฮึ <laughs> ฮึว่าซั่น เออ พี่เฮามาเบิ่งผู้บ่าวผู้สาวพี่ทางพี่พี่ จังคักให้เบิ่งแหน่เด้อทางพี่ก็ได้
จ้อย
คือว่ะ
ได้กล้องใส่หูกจ้อยได้กล้องเข้าไปวับเลย
ได้การได้การได้การ
เจ้าก็ปิ้นหน้าจ้ะพี่
โอ้นี่ซักอันนี้
เออปิดหน้าได้ก้มหน้าเอา
โอ้หยอดเอาในนี้ เอาคือบ่ยืนแล้วก็นั่นเอาโลดบ่ได้บ่
บ่ได้อย่ามาเข้ากอง
อืม
อย่ามาพอเข้ากองแล้วจ้อย ไปจ้อยไปพูดเลย
ชักตีนเจ้านะครับกอง
แต่มาเข้ากองแล้วจ้อยมันเล่มันดำเห็นไหเห็นหน้านี่
เฮ้ยก็ธรรมดาธรรมชาติเนาะคันบ่เฮ็ดก็สิได้กินซะคันบ่แหล่บ่ดำบ่ได้กินเด้
เข้ากองนะเอ็ม
บ่ปบกองเฮงมา
<laughs>
มีไอ้กองว่ะ
โอ้ยล่ะคักล่ะคักล่ะอ๋อหยอดจังซี่ครับแล้วก็อันนั้นก็สิมาเฮ็ดคือแบบนั้นอยู่บ่เอา ถมๆคือแบบนั้นอยู่บ่
เออ
คือเดียว
คือเดียวเนาะ อ๋อถ้าจัง
คือมีคนนะ
เสร็จแล้วเราก็สิมาถมติบัดนี้
อืม
ถ้าบ่ถมมันก็ฟงออกเนาะ
ผมเอา
ยามฝนตก โอ้อีหลานี่ก็ยอดเป็นตัวนี้
เนี่ยคือในไฟ
มีมายัน
ครับได้การกับทุกคนครับเพิ่นบ่หว่านนะครับเพิ่นหยอดเอาเนาะคือบ่หว่านเอาโลดซะคือบ่ อันนี้เอา
โอ้บ่ว่ามันบ่เป็นนก
ไม่รู้ว่า
บ่โอ้มันบ่เป็นโรคหญ้ามันยากเวลาโรคหญ้า เวลานี่เฮาก็กอข้าวมันก็ต่างหากเนาะหญ้ามันก็ต่างหากเฮาก็รกง่ายกว่ากัน
ผู้บ่เคยได้
เฮาบ่เคยได้ว่าเนาะเคยเฮ็ดซักแนวนี้เนาะ
เห็นเคยวัดผู้เคยวัดไหมผู้บ่เคยวัดหักบรรลุแล้วออกหมดเลย
อืม อืม
เวลาดำก็เนี้ย
เนาะ
ดำก็จะไล่แบบใด
อืมพอดีละดินซุ่ม
อ้าว
<laughs> ซักหลายๆได้ว่าซะโอ้ย
มืดหันมืดนี้
เบิดหันจังไปว่าซะ
แล้วชักสามคุมชื่อคุมแล้วไปวับมา
โอ้ย สองคุ้มสามคุ้มโอ้เอาทีๆเนาะ
หามาท่ายเอาได้
เอาทีๆเนาะ
แล้วอยู่ว่า
มืดมือได้บ่
<laughs> เอ้ามันคือเป็นแนวนี้ ดินคือขึ้น
เป็นแล้วเจ้าบ่อันนั้นเป็นแล้วเจ้าบ่ปิ้นซักเลย
โอ้ โอ้สิโอ้ต้อง เป็นแล้วเว้ย ต้องหมุนจังหน่อยเนาะ เอาคือสักห่างเราคือสักทีวะ
จักที่แล้วจั
พอดีเลยเพิ่นเนาะ มัน
กที่รถ
ออกมันแตกกอเนาะ
เอาไปชี้เถอะ
ทีๆเลยบ่
เอาที่ไหมจะมันห้าง
โอ้ยมันก็เมื่อยผู้เรียนก็เร่งบ่ถูกได้หัวหน้าเอ้ย
นี่มาโอ้ จำดำหน้าละ
ทำนี่บ่พอดีบ่หรือห่างโพดบ่
เอาลายๆได้หอดพูนก็ได้อย่างมือได้
พอแล้ววันนี้ออกนี่มันซักเอานี่
อ้าว
ห่างพอแล้วห่าง
มันจังแล้วไว
โอ้
ตายได้นี่แนวนี่บ่แล้วเลยนี่ บ่ได้กินข้าวย้อนดอก
เดี๋ยว
หวานเอาป่ะจ้ะไว้ที่หน้าหวานเนาะ
เบิ่งนะ โอ้ยวานเด้อล่ะเฮ็ดมือเดียว
หวานเนาะ
มือเดียวแล้วเบิด10ไร่
เอาไอ้นะ แท็กซี่ย่านะเต็มคุมเด้อพูน
เป็นอะไรรู้สึกเป็นอะไรซัก
โอ้ย
กาบก
บ่ได้กินข้าวย้อนดอกทุกๆคนเอ้ย <laughs> เบิ่งแล้วก็ได้เบิ่ง
ชิบชิบ โอ้น่าจะไปเรียกหูลุง
คันว่า ให้ซักกับหยอดนี่ รู้บ่ผมสิเลือกหยัง
ว่านี่คือข้าวตะแคร่เปล่านี้
เลือกนั่งอยู่เถียง
คือข้าวการเปล่านี้กับคือข้าว
<laughs> บ่ไหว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  บ่ไหวบ่รอดบ่รอดบ่รอดบ่ได้กินข้าวย้อนดอก เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียบ่กุ้มดอกเบิ่งแล้ว
หน้าบ่ได้นะ เคยแล้วก็
บ่กุ้มบ่กุ้มบ่กุ้ม แค่นี้แต่พับใส่กระเป๋าโลดจบ
ไปนู่นไปรีนี่อ่อนนะอ่อนนะฮะ
ห่าง
ซักตีนคนก่อนนะ
เออล่ะซักไม่ซักไม่
อ๋อมันน้อยมากเนี่ย
โอ้ยเอาเลยเมื่อยบ่ไหวแล้วไปเบิ่งเพิ่นซักคือเบาๆนะบัดเฮาซักคือบักหนักนะ
โอ้ก็ส่งบึงอีกตัว
ใส่หน่อยเอาเข้าใส่หน่อย
ใช่เลย
ทุกคนครับเมื่อกี้ได้ลองซักเบิ่ง บ่ค่อยเมื่อยปานใดครับแต่เบิ่งแล้วบ่ได้กินญ้อนครับ
ตัวหันจะเชื่อหันใจเด้อ
<laughs> บ่ได้กินญ้อน
ลงมาลงมา
เฮ้ยบักอ้าย
ไปสิ
ตีดอกมันมานี่เร็วตีดอก เร็ว เฮ้ยคันแขวนี่เห็นเด็กหน่อยแล้วคันแขว ไปไปเด้อบัดนี้มันสิค่ำ ไปต่อเขาพ้นเหล็ก
เข้าใหญ่แบบเล็ก
ไปพ้นเหล็ก
มาโชกกระปุได้ปีนาได้
ไปพ้นเหล็ก
พามาถ่ายเอากระปุ
เฮ้ยไปทุกๆคนครับบัดนี้เดินทางต่อบัดนี้ ไปเด้ออีหลาน้อย บ่ได้กินย้อนนะครับบ่ได้กิน สุดยอดครับทุกคนครับบรรยากาศนี่แหละครับการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาครับวิถีชีวิตก็เพิ่นก็บ่ได้หว่านครับเพิ่นว่าเพิ่นบ่ถนัดเพิ่นมักถนัดซักเอาเนาะ ซักทึกๆๆเอานะหยอดเอานะครับทุกคนครับ โอ้ยเมื่อยเมื่อย ไปครับเดินทางต่อครับมุ่งหน้าเข้าสู่ชนบทในสป.ลาวอีกหนึ่งหมู่บ้านครับ